เอาละอยู่กันต่อครับกับรายการ Idol Playroom และวันนี้เราก็ยังมีนัดนะครับสัมภาษณ์พูดคุยกับศิลปินนะฮะหนึ่งในค่าย Kick Record นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงซิงเกิลใหม่นะครับซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาซิงเกิลที่ เจ็ด แล้วจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์กับเขาเลยดีกว่าฮะน้อง guncharlie สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยวในไลฟ์ของเราตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของเรา TikTok YouTube นะครับ สะดวกช่องทางไหนคุณสามารถเข้ามารับชมรับฟังกันได้สดๆ แบบนี้ รวมไปถึงส่งกำลังใจนะครับ กดไลค์กด love กดแชร์ให้กับพี่โด่งด้วยและเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆ ของน้องกันก่อนเลยครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับทุกคนก็ผม
อืม
guncharlie จาก kicksrecords นะครับ
ครับวันนี้ วันนี้มาต้องถือว่ามาในฐานะของศิลปินที่ปล่อยเพลงออกมาให้เราได้ฟังอย่างต่อเนื่องนะครับซิงเกิลใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่เจ็ดแล้วจริงๆทำเป็นอัลบั้มได้แล้วด้วยนะ
ครับผม อือหือมีแต่คนบอกครับว่าอยากว่าว่าอยากทำเป็นบั้มอะไรเงี้ยฮะ
เออ เออแต่ก่อนจะพูดถึงงานเพลงนะครับเดี๋ยวไหนๆมาในช่วงแบบบรรยากาศฝนตกแบบนี้อึมครึมแบบนี้ฉ่ำขนาดนี้
ครับผม
เออเดี๋ยวถ้าเกิดแบบฤดูฝนอย่างเงี้ยหรือช่วงแบบสงกรานต์อย่างเงี้ยเปียกๆอย่างเงี้ย
อือหือ
เวลาที่เราไปไหนมาไหน item ที่เราขาดไม่ได้คืออะไร
หมายถึงว่าฤดูฝนแบบอะไรงี้ใช่ไหมครับ
item เออใช่
item ที่ขาดไม่ได้
อือหือ
<laughs> ก็จริงก็ต้องเป็นร่มครับ
อ๋อร่มร่มร่ม
ใช่ ครับ
พี่นึกว่าเราจะตอบกีตาร์
โอ้โหกีตาร์ไม่ได้กีตาร์โดนน้ำไม่ได้อยู่ชื้นๆนี่ไม้พังนะ
<laughs> เออ เออนะครับ เพราะตอนนี้หลายพื้นที่วันนี้น่าจะฝนตกกันด้วย วันนี้เดินทางมาเป็นไงฮะ รถติดไหมฮะการจราจรแถว้พระรามเก้าเรา
โอ ไม่ติดมากนะครับแบบแบบโล่งๆเลยครับ
อือหือ อืม
ตื่นมาก็อย่างผมว่าผมยังไม่ตื่นดีเลยคือมันแบบครึ้มๆอยู่
อืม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 มา มาเมื่อเช้าตอนพี่โด่งมาพี่ก็นึกว่าหกโมงเช้า
<laughs> ใช่ครับ
ดูนาฬิกาอีกที เอ้ย นี่มันเก้าโมงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เออ นี่เราเดินทางมาที่รายการ Idol Playroom นี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำได้ไหม
เหมือนจะนะครับครั้งที่สามนะครับ
อืม ครั้งนี้เดินทางมารายการ Idol Playroom ครั้งที่สามแล้วเหรอ
ครับผม
อ๋อ โอ้โห ถือว่าปล่อยซิงเกิลรัวๆเหมือนกันนะ
อืมใช่ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่เพลงที่ปล่อยก่อนหน้านั้นก็คือเราเรียบเรียงแต่งเองด้วยใช่ไหม
อ่าทุกเพลงเลยครับผม
ทุกเพลงที่เราทำมาอืม
ใช่ ครับ
เอาละมาถึงเพลงเพลงนี้นะครับ กับซิงเกิลที่เจ็ดนี้แฟนๆ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังเนี่ย ก็ระหว่างที่พวกเราพูดคุยกันเนี่ย ก็สามารถเข้าไปฟังเพลงนี้ได้
อือฮึใช่แล้วฮะ
เพราะว่าปล่อยมาแล้วประมาณกี่วันฮะซิงเกิลใหม่
อ่าประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้ครับ
อืมอืมเอาล่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่าอะไรครับ
เพลงนี้ชื่อว่าเผื่อวันไหนเธอจะกลับมา
เผื่อวันไหนเธอจะกลับมา
อือฮึ
อืมแค่ชื่อเพลงก็ดูแอบเหงาแอบเศร้าแล้วนะ
อือฮึครับผม
ปกติเพลงของคุณนี่มันออกแนวเป็นเพลงรักไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับปกติที่ผ่านมาจะเป็นเพลงแบบอบอุ่นหัวใจ
อืม อืม
หน่อยๆอันนี้ป้าจะเป็นเพลงที่แบบ ทำลายล้าง <laughs> อ่ามีความมีความเศร้าสูงเลยฮะ
โอ้ยโอ้ย ใช้คำว่าทำลายล้าง
อือฮึ
<laughs> มีความว่ารออ่ะใช่ไหมมันเป็น
อ่าอ่า ใช่ครับมันเป็นเพลงของคนที่ไม่
อืม
move on
อืม
ดีกว่าครับแต่ว่ามันแบบไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คำว่าไม่ move on แบบที่ว่าเราแบบ
อืม
แบบฟูมฟายแบบเออกลับมาหาฉันหน่อยกลับมาหาฉันหน่อยแต่ว่ามันเป็นความคิดถึงในแบบที่ว่า
อือฮึ อือฮึ เผื่อวันไหนเกิดเธอจะแวะเวียนกลับมา
เราแบบ ใช่เราแค่แบบแอบซ่อนเธอในใจเอาไว้เล็กๆว่าแบบเผื่อวันไหนเธออยากจะกลับมาเราก็ต้อนรับเธออะไรเงี้ยครับ
อ่าอ๋อ แอบเศร้าเหมือนลืมไม่ได้ไง ลืมเธอไม่ได้จริงๆ
ใช่ใช่ ใช่
ถึงแม้เธอจะไปแล้ว แต่ในใจของเราก็ยังมีเธออยู่อย่างนั้นเลยไหมครับ
อย่างนั้นเลยครับ
นี่คือการนี่คือความหมายของเพลงเพลงนี้เลย เนื้อเนื้อร้องทำนองคือแต่งออกมาจากตรงนี้เลย
อือฮึ ถูกต้องครับผมื
อ ม แล้วนอกจากเอ่อเราแต่งเพลงนี้ออกมาแล้ว ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนศิลปินรวมไปถึง artist หลาย ๆ คนเวลาเขาแต่งเพลง เขาจะหยิบมุมหนึ่งของชีวิตเขามาแต่งเพลงเพลงนี้คุณหยิบ
อือฮึ
เอาเรื่องราวจริงของคุณประสบการณ์จริงของคุณมาแต่งด้วยไหม
อ่าเป็นประสบการณ์
อืม
เรียกว่าเป็นประสบการณ์จริงแต่ว่าไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัว
เฮ้
อ่าไม่ใช่ประสบการณ์ส่วนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนเหรอ
<laughs> เป็นเพื่อนสนิทฮะ
เป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นเรา
อ่าเป็นเพื่อนสนิทที่มอ
จริงไหม
จริงจริง
<laughs> หลายคนจะชอบถามว่า เฮ้ยพี่มาจากตัว guncharlie ไหม
<laughs>
confirm นะครับว่าหยิบเอามาจากมุมของเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่มหาลัย
ใช่ครับ
เออเขาไปประสบพบเจอประสบการณ์อะไรมามาเล่าให้เราฟัง
คือว่าผมมาได้โจทย์จากจากพี่แทนมาก่อนเจ้าของค่ายผมนะครับพี่แทนลิปตา
อืม ครับผมพี่แทนลิปตาอืม
ซึ่งเอ่อเขามาบอกผมว่าเขาอยากได้เพลงที่แบบ อ่ามีความเป็นแบบเพลงกลางคืนจากผมบ้าง
อืม
หมายเพลงกลางคืนหมายความว่าเพลงที่เวลาคุณเข้าผับไปคุณอยากตะโกนร้องแบบแบบสุดเสียงอะไรเงี้ยครับ
หมายความว่า อ๋ออ้าวนึกออกนึกออก
เพลงเพลงกลางคืน
มีเครื่องดื่มอยู่ข้างหน้า
อือฮึ
มีบรรยากาศดินเนอร์กลางคืนดื่มกันปุ๊บ แล้วร้องแบบสุดเสียง
ใช่เอาตะโกนว้าอะไรเงี้ยฮะซึ่งผมก็เลยแบบพยายามหาว่าจะหาแง่มุมไหนดีเพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบใช้ชีวิตเดือดดาลอะไรมากครับก็เลยแบบอันนั้นก็แบบผมเหมือนกับไปดื่มกับเพื่อนที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับแล้วแบบ
อา อา ๆ อืมๆ อือ ๆ ๆ
เพื่อนนะมันมัน
แชร์ประสบการณ์กัน
วันนั้นวันนั้นมันก็ระบายมาพอดีว่าแบบมันยังแบบ
อืม
move on จากคนเก่าไม่ได้แล้วมันพูดกับผมมาแบบประโยคประโยคทองคำหนึ่งว่าแบบ
อื ม เออ ๆ ๆ ๆ
เออเนี่ยเนี่ยไม่ว่าแบบ ไม่ว่าเขาจะมีใครอยู่อ่ะหรือแล้วแล้วแบบถึงกูจะมีใครอยู่อ่ะ
ครับ อือ ๆ ๆ
แต่ถ้าถ้าเขาอยากกลับมาเมื่อไหร่อะในใจกูจะมีที่ให้เขาเสมออะไรเงี้ยืเออเนี่ยพูดแบบแบบพูดคำนี้ให้ผมฟังผมก็แบบ
อ ม อือฮึ
โหดีอะผมก็เลยรีบแอบจดเข้าโทรศัพท์เลยแล้วก็กลับบ้านไปว่าคิดถึงแล้วแบบเออคำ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 นี้มันแบบก็หมาย
อือฮึ คำ keyword keyword keyword
เออ keyword นี้มันแบบก็หมายความว่าว่าแบบ
เผื่อวันไหนเธอจะกลับมา ฉันก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับคุณ
ใช่
อย่างงั้น อย่างงั้นน่ะเออ
ใช่ใช่ครับ
ๆ ๆ ๆ ๆ
มันเป็นความแบบคิดถึงแบบในแง่มุมนั้นซึ่งมันผมว่ามันน่าสนใจมากเลยฮะ
อือฮึ อืมแล้วเราใช้เวลาในการเรียบเรียงเพลงนี้ แต่งเพลงเนี้ย หลังจากที่เราได้ keyword ทองคำจากเพื่อนคนนี้มา
อือฮึ
ใช้เวลาในการแต่งนานไหม?
อืมตอนแต่งจริงๆก็คือตอนที่รู้ว่า concept ว่าจะแต่งเพลงเพลงนี้แล้วอะครับไม่นานประมาณสองสามวันก็แต่งเสร็จแล้วแต่ว่าช่วงหา
อือฮึ อืม
concept
อือฮึ
ตอนหลังจากได้โจทย์พี่แทนมาว่าอยากให้ทำเพลงกลางคืนอ่ะอันนั้นนานแบบหลายอาทิตย์อยู่กว่าจะกว่าแบบจะคิดออกแต่ว่าพอได้
ครับ อื ม
concept ปุ๊บก็แป๊บเดียวสองสามวันเลยครับ
อืมได้ปุ๊บก็แต่งออกมาเป็น อ่า ใช้เวลา สอง วันในการ
ใช่
ในการแต่งเพลงนี้
ใช่ครับ
แล้วได้ปุ๊บเข้าห้องอัดล่ะ ใช้เวลาในการอัดเพลงนี้นานไหม?
โหอืม
บรรยากาศในการทำเพลง เบื้องหลังการทำเพลงนี้
อ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำงานกันเร็วมากเลยครับคือแต่งเสร็จปุ๊บไม่เกินแบบสองสามอาทิตย์ก็ได้ก็ได้ไปเข้าห้องอัดเสียงแล้ว
อืม อืม อือ ๆ ๆ
ก็คือหมายความว่าได้ทำดนตรีมาก่อน
ครับ
ซึ่งตัวดนตรีนี้ได้ได้อ่าพี่ทิววงยิวนักร้องนำนักร้องนำวงยิวมาแบบช่วยช่วยทำ part ดนตรีให้อะไรเงี้ยครับ
อืม อือ ๆๆครับ คือเขามาช่วยดูด้วย
ใช่มาช่วย
ในส่วนของดนตรี
ใช่ part ดนตรีทั้งหมดของเพลงซึ่งพอได้อ่าดนตรีแล้วก็เข้าห้องอัดเลยอัดในห้องอัดประมาณจำได้ว่าชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะไรครับ
อือฮึ อือ
ก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ
ฮึ ๆ อืม พี่แทนมาดูด้วยไหม
อืม
มา มาเป็น Produce มาอะไรดูด้วยไหม?
อ่าปกติทุกเพลงของผมคือพี่แทนเป็นคนคุมอัด
ครับ
หมดทุกเพลงครับผม
อือ ๆๆเราถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนั้น
ใช่ เหมือนเดิมเลย
พี่แทนให้ผ่านเลยไหมตอนอัด?
อ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมอัดเร็วที่สุดเท่าที่เคยอัดเพลงมา
อา แสดงว่าเข้าใจใน ในคอนเซปต์ของเพลง และอารมณ์ในการถ่ายทอด
อ่าใช่ครับมันเหมือนกับเป็นเพลงร็อกเพลงแรกของผมด้วยแล้วผมมาชอบฟังเพลงร็อก
อะฮะ เออ
ครับแล้วนี่ก็เป็นเพลงร็อกที่แบบได้ทำครั้งแรกแล้วก็เหมือนกับอาจจะเข้าใจ
อา
feel มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ พี่เข้าใจแล้ว แสดงว่าพอเราอัดเพลงนี้เสร็จปั๊บ เปิดให้กับ อะ ยกตัวอย่างให้โปรดิวเซอร์ฟัง
อือฮึ
พี่แทนบอก "เฮ้ย ได้เลยเหรอ?"
ได้เลยผมว่า <tsk> ดี
ไม่ต้องมีปรับแก้ตรงไหนเลยเหรอ?
<chuckles> ให้พี่พี่แทนจะมีคำหนึ่งว่าแบบถ้าแบบพูดมาแล้วผมจะใจชื้นมากเขาพูดว่าดีกันดี
เออ <laughs> <laughs> ดีกันดี เออ
<chuckles>
แสดงว่าเฮ้ยผ่าน
ผ่านอันนี้คือผ่าน
feeling ได้
ใช่
เนื้อหาได้ อารมณ์ถ่ายทอดความรู้สึกสู่คนฟังได้
ใช่ฮะ
ซึ่งในเพลงเพลงนี้สิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดออกไปความรู้สึกของเราที่อยากจะถ่ายทอดให้คนรับฟังฟังเนี่ยก็คืออารมณ์นี้เลย
อารมณ์นี้เลยครับ มันเป็นเหมือนกับความโหยหาที่แบบไม่ได้ฟูมฟายมากครับใช่แต่เหมือนกับลำพึงลำพัน
ไม่ได้ฟูมฟาย พร้อมที่จะอ้าแขนถ้าเกิดเขาเดินกลับมา
ใช่ฮะ
อย่างนั้นเลย อื้อหือ
อย่างนั้นเลยฮะ
เฮ้ย ดูจากฟังจากน้ำเสียง ดูจาก sound ดนตรีอะไรต่างๆ มันเหมือนมาจากประสบการณ์ของคุณอยู่นะ ถึงถ่ายทอดอารมณ์นี้ออกมาได้
อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
เออ มันก็เก่งเหมือนกันนะ เพราะว่าคน
<chuckles>
คนฟังที่สัมผัสเสียงการร้องของคุณเนี่ย ถ้ามันจะสัมผัสถึงประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านจากน้ำเสียงของคุณออกมาได้
อ่าครับ
แสดงว่าทำการบ้านมาดีเพลงนี้
ครับผม
อื
น่าใช่ขอบคุณครับ <chuckles>
ม เอาล่ะ หลังจากที่เราได้เพลงมานะฮะคุณผู้ฟังครับ มันก็จะมาในส่วนของการที่เราจะถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ เป็นมิวสิกวิดีโอ ตอนนั้นคิดคอนเซปต์อะไรยังไงครับ
ครับผม อ่าด้วยความที่เพลงมันแบบมันมีความ
อ่าอ่าดูนะ เราขึ้นที่หน้าจอนะครับ
อ่า
เริ่มต้นนี่นี่นี่มีมีมีนางเอกมีอะไรอย่างนี้เลือกมาหมดเลย
อ่า มีนางเอกนะครับใช่คือว่าด้วยความที่เพลงมันแบบ
เอาเพื่อนมหาลัยมาเล่นด้วยไหม
เพื่อนมหาลัยอ่ามีคน
โอ้ยมีด้วยเหรอ
คนที่เป็นคนให้คอนเซปต์ผมอ่ะมาเล่นใน
เออเออ
เอ็ม วี นี้ด้วยเป็นแบบเป็นแบบเพื่อนผู้ชายครับ
เฮ้ย Easter egg โอ้ย
ใช่ใช่ Easter egg
เออเล่าซิเล่าซิยังไงยังไงยังไงเล่าอืม
ครับ ก็แต่ว่าในภาพไม่น่ามีแต่ว่าถ้าแบบไปดูจริงๆใน
อืมอืมอืม
เอ็ม วี จะมีผู้ชายใส่แบบเสื้อแบบเสื้อกันหนาวสีขาวๆเนื้อๆอันนั้นนะคนคนนั้นคือคนที่ให้คอนเซปต์เพลงผม
อืมอืมอืม อืมฮึ
ซึ่งแบบด้วยความที่เพลงมันแบบ
มันเล่าเรื่องอะไรใน เอ็ม วี ของคุณ
อ่าคือแบบเพลงมันมีความโตเป็นผู้ใหญ่จากเพลงผมแล้วใช่ไหมครับ
จากก่อนหน้านั้นน่ะเนาะอือฮึ
จากก่อนหน้านั้นคือคือเพลง เอ็ม วี แรกของผมจะเป็นอ่าอยู่ในโรงเรียนใส่ชุดนักเรียน
อ่าอ่า
รักใบใสอันนี้แบบเพลงนี้คือถ่ายในผับเลยคือพยายามฉีกฉีกตัวตนไปในอีกแบบหนึ่งเลยครับ
High School เออ อ่าเผื่อวันไหนเธอจะกลับมาอืม
อืม อืมฮึซึ่งก็จะมีฉากอย่างที่เห็นจะมีฉากฉากฉากจูบมีฉากเลิฟซีนที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนนี่นี่แบบก็เป็นครั้งแรกครับผม
อืม อืม ครับ อือฮึ อืม
เนื้อหาก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่สามารถ เอ่อเหมือนกับยังเศร้ากับกับความรักอยู่แล้วก็เหมือนกับเข้าผับไปพยายามจะแบบลืมลืมเธอให้ได้เลยนะฮะ
อืม โอ้โหนี่ตรงตรงกับคอนเซปต์ที่เอ่อพี่แทนลิปตาอยากได้เลย เพลงกลางคืน
<laughs> ใช่เพลงกลางคืน
เนี่ย feel นี้ feeling แบบกลางคืนเลยนะ
ใช่ใช่ฮะ
นั่งแบบกึ่มกึ่มนั่งแบบซึมซึมแล้วร้องเพลงคุณไปด้วยกัน
ใช่ครับ
เออแล้วไงต่อในร้านเหล้า
แล้วก็แบบเหมือนกับเนี่ยก็มีแบบผู้หญิงเนี่ยคือแบบคนที่อยากจะเข้ามาหาเขาคือเห็นเขาเศร้าก็เหมือนกับชอบตัวผู้ชายด้วยเลยครับก็จะมาแต่ว่าตัวผู้ชายก็แบบเหมือนกับพยายามจะเปิดใจนะแต่ว่าสุดท้ายก็มันจะมี
อ่าฮะ อืม อืมอืม อืม
flashback ว่าเขายังแบบยังแบบมีที่ในใจให้คนเก่าอยู่อะไรนะครับคือยังคือยังไม่สามารถลืมคนเก่าได้
อื ม อืมอืม
ความรักก็เลยไม่สามารถไปต่อได้เลยนะ
โอ้โหเจ็บปวดนะจริงๆแล้วเพลงนี้ ไม่ไม่ ถ้ามุมพี่โด่งถ้าได้ดู เอ็ม วี ด้วยนี่คือบาดลึกถึงหัวใจเลยนะ
อืม
เพราะดูจากตรงเนี้ยมันไม่ได้เศร้าแล้วแหละ แต่มันเหมือนเราคว้าเขาไม่ได้แน่นอนอ่ะ เพราะว่าต่อให้เรารอแค่ไหนก็ตาม แต่ไอคนที่เราชอบเขาลืมคนเก่าไม่ได้นี่
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็มีแบบมันแบบไปดูคอมเมนต์ในเอ็มใน
อืม
เอ็ม วี ครับก็จะจะมีเขียนมาบ้างว่าสงสารผู้หญิงไปรักคนที่แบบเขาแบบไม่สามารถเปิดใจให้ใครได้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม อ๋อ เหมือนไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะ
อืม อือฮึ
ถูกป่ะหรือหรือจริงๆผู้หญิงอาจจะรักกับคนนี้มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ใช่ อ่าฮะ
แต่ ถูกว่าถ้าเกิดในความหมายคือเขาอาจจะ รักกันมาอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยผู้ชายคนเนี้ย ดันมีรักที่ไม่สามารถที่จะลืมได้
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งถามว่ามันผิดไหมที่ที่ว่าถามว่าผู้ชายผิดไหมผมว่าก็แบบผู้ชายก็มันก็แบบไม่ได้ผิดนะก็มันลืมมันลืมไม่ได้ผู้หญิงก็ไม่ได้ผิดคือแบบ
อืม อืมอืมอืม อืม
มันเป็นความรักที่มันแค่แบบไม่สามารถเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้โหเอ็ม
อืม
วี คุณเหมือนซีรีส์ละครสั้นๆเลยนะ ใช่ป่ะ
<laughs>
นี่ใครมาช่วยกำกับใครมาช่วยดูแสงสีเสียงให้กับมิวสิกวิดีโอของคุณครับ
อ่าผมอ่าเป็นแบบเหมือนกับเป็นผู้กำกับที่มีอ่าที่เหมือนกับ
อืม
หน้าใหม่ในวงการหน่อยๆครับ
ยังไม่เคยร่วมงานกันเหรอ
ยังไม่เคยร่วมงานกัน
อ๋อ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 
ผม ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าถ้าถ้าแบบไปดูใน
อืม
เอ็ม วี จะมีจะมีเครดิตเขาอยู่แต่แบบงานเขาดีจริงๆครับดีมากๆเลยนะครับ
อืม อือฮึ อืมอยากให้ลองไปติดตามดูเดี๋ยวเราบอกช่องทางในการรับชมเพลงของคุณแล้วก็
อืม
เอ็ม วี ของคุณก่อนเลยครับ
อ๋อครับเขาก็ เอ็ม วี นะครับสามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube kicksrecords นะครับแล้วก็เพลงก็สามารถฟังได้ในทุก
อืม ครับ
Music Streaming เลยครับผม
อืม นะ ลองไปฟังกันดูอยู่ก็ปล่อยมาประมาณสองวีคไหมเมื่อกี้
ใช่ครับสองอาทิตย์กว่า
ลองเข้าไปฟังนะครับ แล้วก็ลองดูการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้เหมือนหนังซีรีส์สักเรื่องหนึ่งความรักของเขาจะไปจบลงที่ตรงไหน
ๆอือฮึ
และไอ้คนที่รอคอยความรักเนี่ย มันจะสมหวังหรือเปล่า
อือฮึ
อยากให้ไปตามดูกันเอง
ใช่ฮะ
นะครับ คุณเล่นเองทำไมคุณไม่เล่นเองเนี่ยฮะ
ผมเล่นเองเนี่ยผมเป็นพระเอกนะ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ฮะผมเป็นพระเอกเลย
อ๋อ ยากไหมกับการต้องมาถ่ายทอดอารมณ์ของเพื่อน
<laughs> อ่า
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้จริงๆเนี่ยหยิบมาจากมุมของเพื่อน
<laughs> อ่าอ่าใช่ครับ
แล้วทีนี้เราต้องมาเล่นเอง ยากไหมกับการต้องเป็นนักแสดง
อ่าผมอะเคยเล่นหนังเล่นซีรีส์มาก่อนอยู่แล้วใช่ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเคยเล่นหนังเรื่องอะไรมา
อ่าหนังเคยเล่นมาสองเรื่องครับ
เออ
มีเรื่องร้านของเก่าเป็นหนัง
ร้านของเก่า
เป็นเป็นเป็นหนังผีใช่ฮะ
เออเออแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเป็นแบบหนังนักเลงชื่อว่าอะไรสิบหกห้าวสิบเก้าเดือนครับแล้วก็ซีรีส์ผมผมผมก็เคยเล่นมาสองสามเรื่อง
อืม วันนี้ผ่านงานแสดงมาแล้วนะเนี่ย
ใช่มันมันมีช่วงหนึ่งสองปีที่
เออเออเออ
ที่ที่ที่แบบผมไม่ได้ทำงานเพลงแล้วก็ไปรับแสดงล้วนๆเลย แล้วก็ เอ็ม วีเนี่ยเหมือนกับได้กลับไปแสดงใหม่อีกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ เออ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 
ในรอบหลายปีอะ
ครับ
<laughs> ใช่
กลับมาแบบว่าสวมบทบาทในมุมนักแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผม
อุ๊ยแสดงว่าคุณก็ต้องมีความ skill ทางทักษะทางด้านการแสดงอยู่พอตัวอยู่แล้ว เพราะผ่านหนังมาสองเรื่องอ่ะพี่โด่งพูดจริงการถ่ายหนังนี่มันโอ้มันต้องถ่ายหลายมุมหลายครั้งซ้ำซ้อนถ่ายยากกว่าละครอีกบางที
<chuckles> อ่าครับ <chuckles> อืมฮึ
นะครับซีรีส์ที่คุณเล่นนี่เป็นแนวไหนนะพี่พี่อยากรู้
อ่ามีซีรีส์จะมีแบบเรื่องที่แบบผมเล่นเป็นแบบตัวเด่นๆอยู่นะครับมีเรื่องวันนาบีฝันกล้าบ้าดังเป็นเรื่องซีรีส์แรปเปอร์ครับ
ที่ที่กันไปเล่นมา อืม อืม อืม
ที่ที่เล่นกับพี่นนกุล
อืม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 
ครับ แล้วก็อีกอีกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องเรื่องที่เล่นกับต้นหน
ก็จะเป็นแนวความรัก high school
Rhythm of Life จังหวะชีวิตลิขิตฝัน
อ๋อ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ที่มีไอดอลเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ที่มีโมบายเล่นด้วยครับครับ
อ๋ออืมอุ๊ยแสดงว่าผ่านงานแสดงมาเยอะพอสมควรนะครับเราถึงได้เห็นเขาถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงเพลงเนี้ยที่เป็นเพลงที่แต่งมาจากประสบการณ์ของเพื่อนแล้วคุณจะต้องมาเล่น
นั่น อืม
เอ็ม วี ตัวนี้ถ่ายทอดอารมณ์ของผู้ชายที่ไม่สามารถ move on ได้ไม่สามารถ
อืมฮึ
ลืมรักครั้งเก่าได้
อืมฮึใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ อืมอยากให้ไปดูอยากให้ไปดูจริงๆแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงคุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปดูเม้นได้ในช่องของคุณเลย
มาเลยครับ
Kick Record
ผมบอกเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์
อืม
คือว่างๆผมอาจจะนั่งไปอ่านคอมเมนต์เลยฮะ
อือฮึ
ทุกที่เลย
ใช้เวลาในการถ่ายทำรวมไปถึง location แสงสวยๆแบบนี้นานไหมครับ
จำได้ว่านัดกองแบบไปถึงตีห้าอะไรนะครับแล้วก็ถ่ายถึงแบบสี่ทุ่มอะไรนะครับ
อือฮึ ครับผม โอ้โฮ
ครับแต่ว่าก็เป็นปกติคือเราผ่านการถ่ายหนังมาอยู่แล้วคือคือแบบอย่างนี้มันคือปกติของแบบกองถ่ายเลยฮะก็เลยสบาย
อืม เฮ้ยมันนัดเช้ามากเลยนะคุณจะใช้ซีนตีห้าด้วยเหรอคุณใช้แสงโพล้เพล้ด้วยเหรอ
ใช่ อ่าเพราะว่าเรา <laughs> ใช่ใช่ใช่
คุณใช้แสง Twilight ด้วยเหรอตีห้าเนี่ยฮะยังไงฮะ
<laughs> เพราะว่าแบบอยากให้มันจบภายในวันเดียวครับก็เลยแบบเริ่มถ่ายทั้งอ่าทั้งหมดก็คืออยู่ในผับเป็นหลักเลยครับ
ครับ อืม อืมอืม
แล้วก็ตอนที่จะมาถ่ายฉากข้างนอกคือมันแบบก็สองทุ่มพอดีเลยครับ
อืมอืม
ใช่ก็แบบพอดีจบจบสี่ทุ่ม
ถ่ายเสร็จปุ๊บพี่อยากจะถามความประทับใจเวลาที่เราได้ดู เอ็ม วี ของตัวเองมันจะต้องมีซีนที่เรารู้สึกเออประทับใจให้เราเล่นได้ไงเราชอบฉากนี้จังเลยซีนไหนฉากไหนใน
อือฮึ
เอ็ม วี ตัวนี้ที่อยากจะแนะนำให้คนดูแล้วคุณรู้สึกผมชอบฉากนี้ว่ะพี่โด่งอืม
คือก็จะมีฉากขายอยู่เป็นแบบฉากฉากเอ่อถ้าในมุม
เออเออเออ อ่ะซีนนี้ผมว่ามันดูโรแมนติกดีนะอ่ะซีนที่เดี๋ยวเดี๋ยวจุดดอกไม้ไฟไหมเมื่อกี้
อือฮึ มีใช่นะจุดออกมาไฟ
เออผมว่ามันดูโรแมนติกนะมันเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่มันเป็นเหมือนคู่กันอ่ะเออ
คือ อือฮึคือพวก flashback นี่ผมชอบมากเลยเพราะ
อืมอืม
เพราะว่ามันมีความแบบผมมองว่ามันเคมีมันได้มากเลย
ครับ
คือแบบตัวผู้กำกับพี่แทนแหละเขาเป็นคนเลือกนางเอกมานะครับแล้วปรากฏว่าผมรู้สึกว่าผมจูนกับกับเขาติดมาก
อืม อืม ครับ
แล้วก็แล้วก็พอเห็นภาพคือแบบภาพมันออกมาแบบมันถ้าไม่ฟังเพลงอะก็ก็เหมือนกับเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งเลยแต่ความจริงภาพภาพภาพมันคือภาพ
อืมอืม
flashback ในอดีตที่แบบผู้ชายเคยมีความรักอะไรเงี้ยครับ
นี่นี่นี่ผมชอบผมชอบเออเนี่ยอย่างซีนที่พี่หลงชอบผมชอบซีน flashback อันนี้ก็ flashback ไปในซีนที่คุณกำลังแบบใช้คำว่ากำลัง
อ่าฮะใช่ flashback หมดเลย
in love จุดดอกไม้ไฟเล่นกันนะครับแล้วมีซีนที่เราอยู่คู่กันแล้วมันเป็นรอยยิ้มอ่ะดูแล้วยิ้ม
ครับผม
ดูแล้วเห็นแบบถึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยความน่ารักของคุณอะไรเงี้ยเหมือน Queen of Tears เหมือนกันนะเออเรื่องที่มี flashback แล้วแบบว่า
อืม
เหมือนชีวิตเหมือนจะสมหวังอ่ะ
อือฮึ
แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ไง
อือฮึใช่ใช่เลยครับ
ใช่ป่ะอย่างนั้นป่ะ เนี่ยอยากให้เข้าไปดูนะครับ Flashback มันเหมือนคู่นี้จะสมหวังกันเนี่ยมันดูแบบ
อือฮึ
มีความสุขแต่ปัจจุบันคือไม่ได้จริงๆมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆอือหื
ใช่ ไปต่อไม่ได้จริงๆ นะฮะ
อเพลงคุณแต่งออกมาได้โดนกับ เอ็ม วี ด้วยนะ
<chuckles> ใช่ครับ
อยากจะให้เข้าไปดูจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเป็นอีกเป็นอีกซีนที่คุณก็บอกว่าประทับใจมากเวลาถ่าย
ใช่ครับผม
อืม Flashback
แบบภาพมันสวย
ถ่ายทำกัน location อยู่ที่ไหนบ้างครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เหมือนจะถ่ายที่ร้านร้านชงเจริญเฟสครับใช่ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
อืม อ่าผมรู้แล้วเกษตรนวมินทร์เหรอ อ๋อ festival ตรงนวมินทร์เลยนะคุณผู้ฟังนะตรงนั้นน่ะอืมบรรยากาศดีบรรยากาศร้านชงเจริญแถวนั้น
ใช่ใช่ครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดีฮะ
นะครับอ่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานซิงเกิลที่เจ็ดนะครับของ guncharlie ที่อยากจะปล่อยให้หลายๆคนลองไปฟังกันก่อน
อือฮึ
ฟังเพลงเสร็จแล้วลองไปดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับคุณจะได้เห็นอย่างที่เรารู้สึกนั่นก็คือเคมีเคมีของพระเอกนางเอกในเรื่องนะครับมีน้องมัมเจนนี่สวัสดีนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
มัมเจนนี่นะฮะส่งดาวมาให้สิบดวงครับขอบคุณด้วยนะครับ
ฮ่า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 
มัมมี่
ฮ่า
<laughs> เฮ้ยมีบ้านด้อมหรือยังอ่ะบ้านเราอ่ะ
ฮ่า นี่น่าจะน่าจะแม่ผม
เอ้าโอ้สวัสดีด้วยนะคุณแม่ขอบคุณด้วยนะครับคุณแม่ฟังเพลงนี้แล้วชอบไหม คุณมัมฟังเพลงนี้แล้วเป็นไงบ้างฮะกับการถ่ายทอดอารมณ์ของ guncharlie นะครับแล้วก็ฝากคุณแม่นิดนึงฮะอย่าลืมไปกดไลค์ในอ่าในช่อง YouTube ด้วยก็แล้วกันเออนี่ Kick Record เออนะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจทำมากๆนะครับทั้งโปรดิวเซอร์เองทั้งทีม
ใช่ครับ
ที่เข้ามาช่วยถ่ายทำแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์เพลงตั้งแต่ตอนห้องอัดแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะผมว่าเพลงเพลงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ เป็นตัวตนของน้อง guncharlie ออกมา
อ่าใช่ครับผม
นะครับเห็นบอกว่าจริงๆเรามีมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินหลายท่านด้วยนะไม่ว่าจะเฟลโลเฟลโลด้วย
อ่าครับผม
นะครับคือเพลงนี้ได้มีโอกาสมีศิลปินท่านอื่นมาช่วยด้วยไหม
อ่าไม่มีเลยครับเพลงนี้ก็คือแต่งเองทั้งหมด
อืม อืม
คนเดียวหมด
แล้วในในเพลงก่อนหน้านั้นเพลงไหนที่มีพวกพี่ๆเฟลโลเฟลโลมาช่วยมีไหม
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับคือทุกเพลงของผมคือคือ
อ้าวแล้วคุณไปร่วมงานกับเฟลโลเฟลโลได้ไงอ่ะ
อ่าก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วก็แล้วก็ตอนนั้นอ่าพี่พี่เฟลโลเฟลโลเพิ่งเพิ่งเข้าค่ายมา
อยากรู้อืม อืมอืม มาทีหลังคุณอีกเหรอ
มาทีหลังผมอีกใช่
โอ้ยนี่รุ่นพี่
<laughs> อาจจะ
เฮ้ยสวัสดีรุ่นพี่ฮะเฟลโลเฟลโลครับแล้วไงต่อ
<laughs> มาทีหลังผมใช่ไหมแล้วแล้วก็เหมือนกับเขาก็เอา
อ่าฮะ
demo มาขายค่ายครับมีแบบสองเพลงมีเพลงดาวหางฮันเล่เพลงหนึ่งอ่ะแล้วก็แล้วก็มีเพลงฉันคือความทรงจำดีๆอะไรเก่า
อืม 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 โอ้นั่นเขามาหลังคุณอีกเหรอดาวหางฮันเล่นี่มามาหลังเพลงเพลงของ guncharlie นะ
มาหลังเพลงผมตอนผมปล่อยซิงเกิลแบบซิงเกิลที่สามไปแล้ว
อ่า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 
ใช่ ใช่แล้วก็มีเพลงหนึ่งเนี่ยที่ว่าไอเพลงฉันคือความทรงจำดีๆเนี่ยเขาเว้นช่วง
ครับ
verse สองไว้
อืม
พอแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะใส่อะไรไปดีแล้วก็อยู่ๆเขาก็บอกว่าเออหรือว่ากันจะมาแรปไหม
อืม อุ้ย
อะไรนะครับ
เออเออเออ
ก็เลยก็ก็เลยมีโอกาสได้แบบได้แบบไปแต่งแรปให้เขานะฮะ
แล้วก็เลยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆศิลปินอย่างเฟลโลเฟลโลด้วย
ใช่ฮะ
ท่อนแรปนั้นในเพลงนั้นก็คือคุณแต่งเองให้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่าคุณก็มีความสามารถทางด้านการแรปด้วยนะเนี่ย
ใช่ผมมาจาก The Rapper
อืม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 
ใช่ใช่ใช่ผมผมอยู่ The Rapper สองจริงๆผมผม
โอ้ชอบมาก
ผมเริ่มแรป <laughs> ผมเริ่มแรปมาก่อนแบบร้องเพลงแต่งเพลงอีกอะไรเงี้ยครับเพิ่งเพิ่งมาได้แบบร้องเพลงได้หลังแรป
ความสามารถหลากหลายเออ เออ อืม
ใช่
อันนี้คือความสามารถของน้อง guncharlie ที่พี่โด่งเองก็อยากให้เห็นหลายๆมุมอยากให้คุณผู้ฟังเองได้เห็นถึงความสามารถของอ่าเด็กหนุ่มคนนี้พี่ใช้คำนี้เลยดีกว่าทั้งงานแสดงนะครับการร้องเพลงและแต่งเพลงเบื้องหลังเขาทำเองหมดนะไอ้แรปเนี่ยพี่ก็ยังไม่เคยเห็นเราแรปเลยนะ
อือฮึ อืมครับ
เราสามารถโชว์นิดนึงได้ไหมไอ้ท่อนที่แต่งให้เฟโลเฟโลอ่ะ
อ๋อ
เออเออไอ้ไอ้ท่อนที่เราแต่งอ่ะมันแรปว่ายังไงมันแรปว่าไงตอนนั้น
ได้ได้ได้ฮะ อ่าเออ
จำนะอืม
จำได้ฮะ
อืม
เธอจำได้ไหมเดทแรกวันแรกวันที่เราได้เจอกันและวันที่กายเราแนบวันที่เราเคยอยู่ในอ้อมกอดที่ยังคอยพร่ำบอกว่าเราจะเหมือนวันแรกแต่พอชีวิตไม่ไม่เอานอนเอาแน่วันที่ฟ้ามันมีสีเทาแทรกวันที่เรื่องของเราต้องจบไปวันนั้นฉันตกใจและพูดอะไรแย่ๆเธอยังจำได้ไหมแต่ฉันจำได้แน่ผ่านมานานแค่ไหนแต่ฉันยังจำได้แค่เธอเคยสำคัญมากๆมีการข้างๆจนเราดันเดินข้ามทางแยกสารภาพฉันพยายามจะลืมตั้งแต่เธอไปฉันพยายามจะคืนฉันอยากทิ้งรูปถ่ายลืมทุกอย่างแค่เรื่องราวที่ผ่านที่ยังไม่อยากจะคืนอ๋อ
เฮ้ย guncharlie เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเปิดฟังเพลงเฟโลเฟโลเพลงนี้ก่อนเลยนะเฮ้ยไอตอนแรกเดี๋ยวตรงนี้เลยนะถ้าเกิดฟังเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นคุณไปแรปในเพลงเขาอ่ะ
อ๋อ ครับผม
เออแต่นี่คือเป็นเสียงของคุณแรปในเพลงของเฟโลเฟโลเพลงนี้
ใช่ครับ
นะอือหือเอาล่ะนี่คือความสามารถของน้องเขานะครับแล้วก็อ่าไหนๆมาถึงนี่แล้วแรปขนาดนี้แล้วเดี๋ยวทีมงานฮะด้านหน้าขอกีตาร์ให้น้องหน่อยได้ไหมเออขอกีตาร์ให้หน่อยครับด้านในเปิดส่งกีตาร์มาให้หน่อยครับเพราะว่าพี่อยากจะให้เราฮะ
อืม
guncharlie ฮะโชว์ร้องสดเพลงเนี้ยไอเพลงเนี้ยที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยนะครับ อยากจะดูความรู้สึกร้องสดๆใครที่อยากจะฟังนะครับคุณแม่อย่าลืมกดส่งเออเออมานี่ก่อนเอออ่าคุณถือไมค์ไว้ให้ศิลปินด้วยครับเพลงเนี้ยใช่เดี๋ยวมันจะต้องยื่นมาอย่างนี้นะเดี๋ยวลองดูแบบเวอร์ชั่นสดเออเวอร์ชันหรือให้พี่หลงถือให้ดิถือได้ไหมถือได้นะฮะเรามาฟังเพลงนี้กันฮะเผื่อวันไหนเธอจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบร้องสดในเวอร์ชั่นที่ถ่ายทอดความรู้สึกแบบไลฟ์สดผ่าน MellowPop ส่งให้กับคนที่อาจจะมี ประสบการณ์แบบนี้หรือเคยเจอเรื่องราวที่มัน move on ไม่ได้
ใช่ฮะ
นะฮะเจอคนที่แอบรักแต่มันไปต่อกันไม่ได้จริงๆจะเป็นยังไงครับอยากให้ ร้องให้เราฟังหน่อย
ได้ฮะ
เอ
ได้เลยฮะ
อน้องกันนะจัดมาฮะ
ฉันยัง เหลือที่หนึ่งให้เธอ ฉันยังเผื่อที่หนึ่งให้เธอเพื่อวันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลา ฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอ เป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเว้นที่ไว้ให้คนพิเศษ เป็นเจ้าขอ องที่หนึ่งพิเศษ ในใจ
อืม เอ่อละมุนหัวใจและแอบเศร้าอยู่ลึกๆนะครับร้องเพราะขนาดนี้เอ่อขอจ้างไปร้องได้ไหมครับ <laughs> ช่องทางในการติดต่องานครับผม เดี๋ยวร้องเพราะขนาดนี้เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีคอนเสิร์ตมินิหรือว่ามีจัดงานเอ่อ fan meet ปาต้งปาร์ตี้ให้คุณมาร้องในงาน MellowPOP ด้วยได้ไหมครับ
โอ้ดีใจมากเลยครับผม
เออช่องทางในการตามติดติดตามน้อง
ได้เลยครับ
guncharlie ฮะ
อ๋อก็ผมจะเล่นช่วงนี้จะจะเล่น
อืม
ไอ จี กับ TikTok เยอะครับ
ไอจีกับ TikTok อือฮึ
ครับผมชื่อเดียวกันครับ guncharlie มี E สามตัวครับ
อื ม
G U N C H
อืม
A R L I E E E
อือฮึพิมพ์คำว่า
ครับผม
guncharlie แล้วใส่ E สามตัว
ใช่มี E อยู่สามตัว
ก็ขึ้นไปตามน้องได้นะครับใครที่อยากจะไปดู
ใช่ฮะ
ร้องสดใครที่จะไปตามตามงานอีเวนต์หรือถ้าเกิดอยากจะจ้างงาน
อือฮึ
นะครับ <laughs> สามารถจ้างน้องไปเล่นได้นะฮะ
ใช่ฮะ
เล่นได้หลายแนวเพราะเท่าที่สัมภาษณ์ผู้คุยอะแรปก็ได้ ร้องสดกับกีตาร์ก็ได้เออเฮ้ยเดี๋ยวพี่เครื่องดนตรีที่เราถนัดที่สุดของ
ครับ
guncharlie คืออะไรอ่ะ
อ่ากลองครับ
โอ้ความสามารถเป็นถนัดกลองอีก
<laughs> ใช่ฮะ
โอ้ เออนี่คือเล่นคือพูดได้ว่าวงเนี่ยมีกลองกับกีตาร์แล้วมีนักร้องด้วยทำได้แล้วนะทุกอย่างในวง
<laughs> ครับผม
นะครับเออสามารถไปสนับสนุนผลงานฟังของน้องเขาก่อนนะครับแล้วก็สามารถดูช่องทางต่างๆของ Kick Records สามารถ ให้น้องไปร่วมงานได้เลย
อ๋อ
ให้น้อง
ครับ
ให้น้องกันฝากผลงานนี้หน่อยครับฝากผลงานซิงเกิลนี้หน่อยซิงเกิลที่เจ็ด
ครับผมก็ขอฝากเพลงเผื่อวันไหนเธอจะกลับมานะครับเพลงนี้เกี่ยวกับแบบความคิดถึงที่ไม่โหยหาแต่ถ้าเธออยากกลับมาก็ยินดี
ครับ นี่ผมชอบผมชอบผมชอบที่คุณเอามุมนี้มาแต่งเป็นเพลงมากๆแล้วก็เพลงซิงเกิลที่แปดอีกนานไหมกว่าจะได้ฟัง
ครับผม ครับผม อืม คืนที่แปดโอ้คิดว่าไม่นานครับคือคือตอนแรกคุยกับพี่แทนว่า
อ่าฮะ
อ่าอยากลองดูแบบผลตอบรับเพลงนี้ก่อนถ้ามันดีเราจะลองลุยทางนี้ต่อไป
อืม ถ้าเกิดเพลงออกแนวเศร้าๆอกหักหรือออกแนวไม่
แล้วก็
move on ประสบความสำเร็จเพลงที่แปดก็จะ
อือฮึ
ตอกย้ำเข้าไปอีก
ก็อาจจะขยี้อีกอะไรเงี้ยฮะ
ขยี้เข้าไปอีกโอ้เอาให้แบบร้องไห้กันเลยทีเดียว
ใช่ อือฮึ
เอออ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะศิลปินจาก Kick Records นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีน้อง
ครับผม
guncharlie อยู่ด้วยแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นด้วย
ครับ ครับ
ที่ช่วงนี้ก็กำลังทยอยปล่อยผลงานออกมา
ใช่ครับผม
นะครับมีใครอีกไหมฮะในค่าย
อืม
Kick Records
อ๋อมีศิลปินที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ครับชื่อว่าลิปตาครับ
อืม โอ้โห โอ้ยศิลปินศิลปินท่านนี้ก็น่าจะน่าจะความสามารถเยอะอยู่
<laughs> ใช่ครับ
นี่คือเขาจะมีผลซิงเกิลปล่อยมาอีกฮะ
อ่าใช่ครับเหมือนกับเขาโหทุกคนกำลังทำเพลงอยู่นะครับในค่ายมีทั้งเฟลโลเฟลโลลิปตามีผมมีเบนซ์มีจีเนียสอะไรนะครับ
เออ เออ โอ
ทยอยทยอยมาเรื่อย
้ โอ้พี่นึกว่าเขาไปเอาดีทางด้านเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ๆ <laughs> ทำทำเพลงอยู่ทุกคนเลยฮะ
<laughs> อ๋อพี่แทนเขาก็ยังทำเพลงอยู่
ใช
นะครับวงลิปตานี่ก็ยังทำเพลงยังมีจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาอยู่
่ ทำเพลงอยู่ แน่นอน
นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าปกตินี่พี่เห็นโอ้โหเป็นแบบยูทูบเบอร์มีรายการมีพาไปกินข้าวกินข้าวอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ อ่าครับ
นะฮะแต่จริงๆยังมีเวลาในการที่จะปล่อยเพลงใหม่จะเป็นเพลงอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามได้
อือฮึ ถูกต้องครับ
แต่ว่าตอนนี้ฝากไว้ด้วยฮะซิงเกิลที่เจ็ดนี้นะครับของน้อง guncharlie นะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบกดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้กับศิลปินด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจในการส่งหัวใจหรือกดไลค์เนี่ยมันก็เติมเต็มให้กับหัวใจของศิลปินแล้วนะที่เราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานต่อไปให้พวกคุณได้ฟังนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยหนึ่งเพลงนี้เอ่อพี่แบงค์ครับเปิดทันไหมครับทันนะเดี๋ยวคุณเป็นคนส่งเพลงนี้เลยพี่หน่งให้คุณส่งเองเลยเพลงของคุณนะครับ
ครับผม ครับผม อ่าครับผมก็เพลงนี้นะครับเผื่อวันไหนเธอจะกลับมานะครับถ้าสมมุติว่า
อือหือ อืม
ทุกคนคิดว่าทุกคน move on จากรักครั้งเก่าได้แล้วนะครับอยากให้ลองเปิดใจฟังเพลงนี้ดูสักรอบหนึ่งนะครับผม
ครับ
ไปฟังกันครับ
guncharlie จาก kicksrecords ครับโอ้ขอบคุณนะครับ
<chuckles> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ